กระโปรง ภาพบาดตา โอ้เธอเจ็บจริง ทำไมเมื่อมีรักมันต้องมีทุกข์ ใจดวงน้อยๆพังไปหมดแล้ว
เฮด เฮดเหรอ เฮดช่วยด้วย
ช่วยงั้นเหรอ ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนหลายใจแบบเนี้ย ทั้งที่วันนี้เรานัดมาเดทกันแท้ๆแต่คุณกลับคิดจะสับรางงั้นเหรอ แต่ขอโทษทีนะ ผมเห็นทุกอย่างหมดแล้ว
เห็นหมดแล้วเหรอว่าเฟอร์โดนทำร้ายอ่ะ แล้วทำไมไม่ช่วยอ่ะ
โดนทำร้ายงั้นเหรอ ยังจะกล้าพูดอีกเหรอว่าโดนทำร้ายอ่ะกอดกันนัวเนียขนาดนั้นอ่ะ เธอนี่มัน โคตรเลวเลยว่ะ
กอดบ้าอะไรฉันเนี่ยโดนตบโดนเตะโดนแทงเข่าหน้าแหกขนาดเนี้ยฮะยังว่าอีกเหรอ แล้วมันก็เอากระเป๋าใบใหม่ของเฟอร์ Limited Edition ไปด้วยอ่ะ
เอ้า นี่สรุปเฟอร์โดนโจรกระชากกระเป๋าฉกกระเป๋าไปเหรอ
เออดิ
แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกแล้ว
คงบอกทันนะเนาะด่ารัวซะขนาดนี้
ว่าแต่โจรมันไปทางไหน
ทางโน้น นี่กูคิดถูกคิดผิดวะเนี่ยเอามามันเป็นแฟน
จ๊ะเอ๋ อุ้ย
ไอ้บ้าเอ้ยโรคจิตปะเนี่ย
จ๊ะเอ๋ เซอร์ไพรส์ นี่ไงคะกระเป๋าที่น้องโมอยากได้
โห กระเป๋าใบนี้เนี่ยแพงมากเลยนะคะพี่อาร์ต นี่มันรุ่น Limited Edition เลยนี่ แถมตอนนี้ในช็อปก็ไม่มีวางขายแล้วด้วยอ่ะ ใบนี้แพงมากเลยนะ พี่อาร์ตซื้อให้หนูจริงๆเหรอคะ
ก็พี่บอกน้องโมแล้วไงคะ ว่าพี่อะ รวยมาก น้องโมอยากได้อะไร พี่ก็หามาให้ได้หมดแหละ
<laughs> แหมพี่อาร์ตก็ แต่ว่ามันแพงมากจริงๆนะคะเนี่ย หนูว่า หนูคงตอบแทนพี่อาร์ตไม่ได้หรอกค่ะ
ตอบแทนอะไรกันล่ะคะ แค่น้องโมยอมเปิดใจ แค่นี้ก็พอแล้ว
<laughs> คือ ก็ต้องรอว่า ญาติผู้ใหญ่ฝั่งหนูเนี่ยเขาจะโอเคกับพี่อาร์ตหรือเปล่าเราถึงจะได้คบกันนะคะ คือ หนูไม่อยากชิงสุกก่อนห่ามนะคะพี่อาร์ต พี่อาร์ตรอได้ใช่ไหมคะ
พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกันนะจ๊ะ ถ้าเป็นน้องโม นานแค่ไหน พี่ก็รอได้
เอาวะ อดทนหน่อยไอ้อาร์ตของอร่อย มันก็ต้องรอให้สุกเต็มที่ก่อน ถึงจะอร่อย
อ่ะน้องโมจะไปไหนต่อจ๊ะให้พี่ไปส่งไหม
ไม่เป็นไรค่ะพี่อาร์ตคือว่าหนูเนี่ยมีนัดกับเพื่อนตอนสมัยเรียนนะคะตั้งแต่เราเรียนจบมาก็ยังไม่ได้เจอกันเลยวันนี้เราสองคนก็เลยนัดกันไปทานข้าวนะคะ ดีนะคะเนี่ยพี่อาร์ตอะซื้อกระเป๋าให้หนูด้วยไม่อย่างนั้นนะหนูต้องอายเพื่อนแย่เลย กูคบมึงไว้เพื่อหลอกกินเท่านั้นแหละเงินที่กูได้จากมึงทั้งหมดเนี่ยกูก็จะเอาไปเปย์น้องเฮดตัวท็อปบาร์โฮสอีกที <laughs> ไอ้โง่เอ้ย
กระเป๋าจ้ะ
ขอบคุณนะคะ งั้นหนูไปก่อนนะคะ
เที่ยวให้สนุกนะ
เฟอร์
ดีจ้ะโม โห แกสวยขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ก็ธรรมดาสิคนเราพอเวลาผ่านไปเราก็ต้องอัปเกรดตัวเองให้มันดูสูงขึ้นนะจ๊ะ ว่าแต่แกเถอะเป็นถึงนักเรียนดีเด่น แต่พอจบมาแล้วเนี่ยทำไมแกถึงดูกิ๊งกองยังก็ไม่รู้ว่าเฟอร์ แล้วดูสิ กระเป๋าสักใบก็ไม่มีถือ นี่ แกไม่มีงานทำหรอ อ๋อ หรือว่าแกกำลังตกงานใช่ไหมเฟอร์
เออฉันไม่ได้กินกองนะ แล้วกระเป๋าฉันเนี่ยระหว่างทางฉันโดน
โอ๊ยพอละพอละพอละไม่ต้องพูดหรอกเดี๋ยวมื้อนี้เนี่ยฉันเลี้ยงแกเอง
ไม่เป็นไรโม เพื่อนกันก็ต้องหารกันดิ
นี่เฟอร์อย่ามาทำเป็นหน้าใหญ่ไปหน่อยเลย นี่แฟนฉันเนี่ยรวยมากเลยนะ นี่กระเป๋าใบนี้เนี่ยเขาก็ซื้อให้ฉัน เอาเป็นว่าเจอกันห้องอาหารแล้วกัน
วันก่อนเพื่อนคนอื่นยังเห็นแกเข้าโรงรับจำนำอยู่เลยอะ ทำไมต้องมาสร้างภาพด้วยอะเป็นเพื่อนกันแท้ๆจะมาโชว์เหนือกันทำไม
เฮด เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ ทำไมรอบนี้ เฮดดูไม่สดชื่นเลยอ่ะ
คือ ผมไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับ
นี่เฮดอย่าปิดบังโมเลยนะ ถึงแม้ว่าโมเนี่ยจะเป็นแค่ลูกค้าประจำของเฮด แต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮดมีเรื่องอะไรไม่สบายใจเนี่ยเฮดบอกโมได้เลยนะ
คือว่า ผมเกรงใจโมอะครับ มันเป็นเรื่องในครอบครัวของผมเอง แม่ผมน่ะ ท่านป่วยหนักมากเลย ผมก็ไม่อยากจะเอาเรื่องไม่สบายใจมาทำให้โมจะต้องรู้สึกไม่ดีไปด้วยอะ แต่แม่ผมอะ เขาต้องการเงินในการรักษาเยอะมาก แต่ผมก็ไม่อยากให้โมจะต้องมารับรู้เรื่องอะไรแบบนี้ด้วยอะ แต่ทางโรงพยาบาลบอกว่าต้องรีบใช้เงินภายในวันพรุ่งนี้อะ ไม่งั้น
โถเฮด เรื่องสำคัญขนาดนี้ ทำไมเฮดถึงไม่บอกโมก่อนล่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวโมจะช่วยเฮดเอง
คือ ผมเกรงใจโมอะ แต่ว่าเลขบัญชีเดิมนะ
เออ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย เงินเยอะขนาดนั้น โมคงจะโอนให้เฮดไม่ได้หรอกนะ แต่ไม่ต้องห่วงนะเฮด นี่ กระเป๋าใบนี้เนี่ยโมให้เฮดนะ ถ้าเกิดว่าเฮดเอาไปขายเนี่ยขายได้เป็นแสนแน่นอน เอาไปสิ
เออ แล้วนี่มันเป็นกระเป๋าของใครอ่ะ
กระเป๋าใบนี้อยู่ที่โมก็ต้องเป็นของโมสิ เอาไปเถอะนะโมเนี่ยมีเยอะแยะเลย ยังมีที่บ้านอีกตั้งหลายใบอะ
ขอบคุณโมมากเลยนะ แค่นี้ก็หลอกเงินนางโมได้แล้ว ความหล่อของเราเนี่ยมันช่างแพงจริงๆ <laughs> เซอร์ไพรส์
อะไรอะเฮด
ก็ชดเชยวันก่อนไงที่ให้เซอร์ไพรส์เฟิร์นไม่สำเร็จอ่ะ
แต่ว่าเฮดเรียนอยู่อะ เฮดเอาเงินไหนมาซื้อให้เฟอร์อะ
อ๋อ เออ เอาเป็นว่าเพื่อเฟิร์นแล้วเนี่ยเฮดทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วจ้ะ นี่ไงสวยไหม
นี่มัน
อะไรเหรอจ๊ะ
ไม่มีอะไร
ฮันแน่ทำหน้าอึ้งแบบเนี้ยชอบใช่เปล่า
เดี๋ยวก่อนนะ กระเป๋าใบนี้มัน limited edition เลยนี่ แถมที่ช็อปก็ขายหมดแล้ว เฮดไปเอามาจากไหนอะ อ้าวโม ไปไหนอะ ไปกินข้าวกันเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวแฟนของฉันเนี่ยเขาก็จะมารับฉันไปกินเนื้อวากิว A5 แล้วอ่ะ
อ๋อ แกก็เลยกินมาม่ารองท้องเหรอ งั้นไว้ไปด้วยกันวันหลังเนาะ
กระเป๋า นั่น